โอ้โหเรามันหนาเยอะเนี่ย
อ่ะดูโจทย์กันเถอะ ข้อแรก
อะไรเนี่ยนะบอกเห็นข้อแรกก็รู้สึกทำไม่ได้
เฮ้ยไม่ยาก บอกว่าเดทของอันเนี้ย ถ้าช่วงของเซตคำตอบของ fx เอาดู ไอตัวนี้มันแปลว่า det x เนี่ย มากกว่าเท่ากับ-2แล้วถามว่า a ลบ b absolute a ลบ b คืออะไร หา det x ให้หน่อย เอา det มาเขียนเมทริกก่อน x 0 x ลบ x 1 1 1 2 1โชกุนเมทริกนี้ขนาดเท่าไหร่
3 คูณ 3
3คูณ3เบลถ้าจะหา det ของ3คูณ3ต่ออีก2แถวต่อมามีอะไรบ้าง
x กำลังสองศูนย์ x ลบ x หนึ่งหนึ่ง
ชี้คูณลงเป็นบวกมา
เอาแล้วอีกชิ้นเจอเงินหนัก
เอาคูณลงเป็นบวกได้ x กำลังสองคูณ1คูณ1ได้
x กำลังสอง
ได้กำลังสองเบลมาลบ x คูณ2คูณ x ได้
เลย ลบสอง x กำลังสอง
ลบ 2x กำลังสองโชกุน1คูณ0คูณ1ได้
0
0อ่ะโชกุนต่อ x คูณ1คูณ1คูณขึ้นเป็นลบได้
ลบ x
ลบ x เบล1คูณ2คูณ x กำลังสองได้
อะไรนะ
คูณขึ้นเป็นลบ1คูณ 2คูณ
หนึ่ง
x กำลังสองได้
ลบสอง x กำลังสอง
ลบ 2x กำลังสอง ขออีกตัวหนึ่ง1คูณ0คูณลบ x ได้
ศูนย์
0เอา ชี้รวมล่างได้
x กำลังสองลบ x
ได้เลยนะ
x กำลังสองลบ x
ใช่ที่ไหนล่ะ ลบ2ลบ2 เป็น
ลบสอง x กำลังสอง
มันต้องเป็นลบ 3x กำลัง
ศูนย์
ลบสอง x กำลังสองลบ
สองนี่
x
ลบ x ถูกป่ะ
แล้วก็ลบ x อีกตัวนึง
อ้าวแปลว่าไอ้ det x เนี่ยคือลบ 3x กำลังสองลบ x มากกว่าเท่ากับ2เอาย้ายข้างนี้
มากกว่าเท่ากับลบสองใช่ไหม
ย้ายไปฝั่งนี้นะเป็น 3x กำลังสอง บวก x บวก2ถูกป่ะ
ลบสองดิ
ค่าติดถูกแล้ว
ลบสองไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ไม่นะป๊อป f มันเท่ากับมากกว่าเท่ากับลบสองไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สองธรรมดามันคือลบสองไม่ใช่เหรอ หนึ่งดูสิ
อ่ะ ทันไหม อย่างนี้ทันเปล่า
อืม
อ้าวแยก2กล่องมาเป็น 3x กับ x อยากได้ตัวนี้เป็น1ใส่2ใส่1ใส่บวกใส่ลบ โชกุนมีกี่ตัวมีอะไรบ้างมาจำอันนี้ได้เปล่า
มีอยู่ สองตัว
มีอะไรบ้าง
หนึ่ง
มีหนึ่งกับ
อะไรนะ
สองส่วน
มีอะไรนะ
มี สองส่วนสาม
2 ส่วน 3ครับ
หนึ่งกับลบสองส่วนสามลบหนึ่งกับลบสองส่วนสาม
ลบ1ใครมาก่อน
ลบหนึ่งมาอ่อน
ต่อไปเป็น
สองส่วนสาม
เครื่องหมายใส่
ลบ บวก
บวก
ลบ
ลบ
บวก
เอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
เอาตอบ
เอา
ช่วงลบ
ลบ
แปลว่ามันเขียนได้ว่าปิดที่ -1 จนถึง
มันดูไงมันลืมแล้ว
สองส่วน
2 ส่วน 3จบแล้วนี่ไงปิดที่ -1 ถึง2 ส่วน 3แปลว่า A คือ
ลบหนึ่ง
B คือ
สองส่วนสาม
2 ส่วน 3เอากลับไปแทนเขาอยากได้อะไร absolute A ลบ B เท่ากับ
หนึ่งส่วนสาม
อะ
หนึ่งส่วนสาม
ผิด ชี้
ห้าส่วนสาม
ลบ5 ส่วน 3ถูกต้อง แต่มันติดแอปค่าเลยกลายเป็น
ว้าว
มันบวกห้าส่วนสาม
ห้าส่วนสาม
5 ส่วน 3ข้อนี้ตอบ4ยากไหม
ยากยากถ้าไม่มีคนแนะก็ทำไม่ได้
อะไรนะ
บอกไว้ตรงนี้เลย
จริงๆมันแค่หาเดทเฉยๆนะไอเดทในสีเขียวๆในเดทอะ
ถ้าไม่มีคนแนะก็ทำ
ที่เหลือกลายเป็นเรื่องจำนวนจริงแทนนะเห็นป่ะ
อือฮึ
นี่ข้อสอบ N นะจ๊ะ
โอเคจ้ะ
ข้อที่ 2มา
แล้วก็ทำโจทย์แค่ห้าข้อพอวันนี้เหนื่อยละ
ถุย มันจะจบเมื่อไหร่อ้าว เขาบอกว่า x y เป็นจำนวนจริง c 1 1 c 1 1คืออะไรขอสูตร cofactor หน่อย จำได้เปล่า
อืมเออ
cofactor เท่ากับ -1
-1 กำลัง
ลบหนึ่ง
r บวก
R บวกสี่
1บวก1ถูกไหม r บวก c อ่ะคูณกับ minor 1 1ถูกเปล่า
หนึ่งหนึ่ง
ต้อง
ซึ่งตัวนี้เท่ากับ13ลบ1กำลัง2ก็ได้
หนึ่ง
1อ้าวขอ minor 1 1หน่อยตัดให้หน่อยเหลืออะไร minor 1 1ตัดแถวที่1ตัดหลักที่1เหลือ
X
x
Y
สอง
2
หนึ่ง Y
1 y ชี้ขอ det ตัวนี้หน่อย minor คือหา det มาเลย
x y
x y ลบ
ลบ สอง
2เท่ากับ
x
13ถูกไหมเอาย้ายข้าง x y เท่าไหร่
x y เท่ากับ11
ย้ายไปบวกเป็น15
ห้า
15
15
เอาให้ไปตัวหนึ่งคือให้ c 2 1มาขอเบลขอสูตรหน่อย
เออลืมแล้วอ่ะ
c 2 1นะ
ไม่รู้ว่านะก็
ฮะ
2 คูณ 1
c 2 1คือลบ1 ยกกำลัง
ลืม สอง
2บวก
สองบวกหนึ่ง
1กับ minor 2 1ถูกเปล่า
สองหนึ่ง
ไปหา minor 2 1กัน
อืม
minor 2 1คือตัดแถวที่
สองกับหนึ่ง
แถวที่สอง
2หลักที่
หนึ่ง
1 จะเหลืออะไร
อืม
minor 2 1
เหลือสองลบหนึ่งหนึ่ง y
2 ลบ1 1 y เอาเบลหามา ข้างหน้ามันเป็นลบ1นะถูกป่ะเป็นลบ1กำลัง3คูณกับลบ1
คูณลง
เท่าไหร่
สี่อะไรวะ คูณลงเป็น
คูณลงเป็นบวกเป็น
บวก y คูณคือเป็นลบ บวกหนึ่ง
2y บวก1 เท่ากับ
y บวกหนึ่ง ศูนย์ เก้า
9เอาหาค่าให้หน่อยสิเป็นเท่าไหร่
เก้า
กลายเป็น
สอง y เท่ากับแปดส่วนสองเหลือสี่
2y บวก1 เท่ากับลบ9 2y เท่ากับ
ลบสี่
8
ลบ10 y เท่ากับ
ลบห้า
ลบ5เอากลับมาหาอันนี้ y เท่ากับลบ5 x เท่ากับ ชี้ y เท่ากับลบ5แล้ว x จะเท่ากับเท่าไหร่
y เท่ากับลบ
สามลบ
เท่ากับ
ลบสาม
ลบ3จบข้อนี้ถาม det a เท่าไหร่รู้ทุกตัวแล้ว1 2 2 2 x เป็นลบ3 1ลบ1 2ลบ5ให้เวลา2นาทีหาเดทให้หน่อย3คนเลยลุย
ฝนตกอีกแล้ว
เท่าไหร่เร็ว
มันหาไงแล้วป๊อปลืมแล้วอะ
ต่อสองหลักตรงนี้เห็นเปล่า คูณลงเป็น
บวก
บวกเอาได้อะไรโชกุนมา
ลบแปด
เอ้ยมันคูณกันไม่ได้บวกกัน
ห้า
เท่าไหร่นะ
15
ได้บวก15ต่อ
แปด
บวก8ต่อ
สองสอง
บวกลบ
ลบ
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 2ต่อคูณขึ้นเป็นลบเป็น
บวก
ลบหก
ลบ 6ต่อ
ลบหก ลบสอง
ต่อ
บวก20
บวก20อ๋อรวมล่างเลย ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลบ10ลบ10เหลือบวก10ตัวนี้ได้23บวก10ข้อนี้ตอบ33ทันเปล่า cofactor เอามาหา x กับ y เฉยๆ ใครทันมั่งใครไม่ทันมั่ง โชกุนทันเปล่า
1,000ครับ
ชิ
Thunderbolt
เบล
อือฮึยังอยู่
อ่ะ เหมือนเดิม C12 cofactor ขอสูตรหน่อยเบล
C2 cofactor มันอยู่ในไหนเนี่ย ไม่รู้อะ
ชี้
ฮะ
cofactor ขอสูตรหน่อย
cofactor หนึ่ง
มันต้องเป็นลบ1กำลัง
กำลังหนึ่ง
R บวก
r บวก c คือ
หนึ่งคูณสอง
กำลัง
1บวก2กับ minor 1 2 minor 1 2คือตัดแถวที่
หนึ่งบวกสอง แถวที่
หนึ่งกับสอง
แถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สอง
หนึ่ง
1หลักที่2มันจะเหลือแค่
A A B C
B C
B C หนึ่งออกลบหนึ่ง
1กับลบ1เอาหาให้หน่อยหาเดตมาเท่าไหร่
ลบสี่
ลบ b
ลบ หนึ่ง
สี่
ลบ c
ลบ
เท่ากับ
สี่
1เอาลบ1คูณเข้ากลายเป็น b บวก c เท่ากับ1ทันไม่ทัน
อ่าน
เอาเบลหาเดตให้หน่อย ข้อนี้ให้เดตมาด้วยเห็นเปล่าหาเดตมา
เล็กก็คือคูณขึ้น
เดต A คือการต่ออีกแถวอีก2แถวมา
เล็กเป็นลบห้า แต่ว่าอันนี้มันก็มีอยู่แค่มันก็มีสองแถวแล้วมันก็ตอบเพิ่มอีกเหรอหรือว่า
อะไรนะ
อ๋อ เป็น A B C ลบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
A B C ลบ1 1 1เอาคูณลงมาเป็น
ลบหนึ่ง A
ลบ A
ลบหนึ่งสี่
ลบ C
สี่ ศูนย์
0เอาคูณขึ้น
ศูนย์
0ต่อ
ลบ A
ลบ A ต่อ
ลบ B
ลบ C ลบ B เท่ากับ
ดูอยู่แป๊บ
เฮ้ยแทนค่าไปก่อนมันให้ค่ามาแล้ว
ลบห้า
ลบ5รวมล่างให้หน่อยมา
ลบสอง A
ลบ 2a
ลบ B ลบ C เท่ากับห้า
ลบ b ลบ c เท่ากับลบ5เอาลบคูณตลอดเลยเหลือ 2a บวก b บวก c เท่ากับ5ทันไม่ทัน เห็นอะไรยังเนี่ย
ทำไมไม่เห็นอะไรเลย
เห็นหรือยัง
<laughs> มันได้รูปแบบว่า
อ๋อ B บวกสี่ได้หกหนึ่ง
1มันเลยกลายเป็น 2a บวก1เท่ากับ5ข้อนี้ถาม a เท่าไหร่ตอบ
ห้า A เท่ากับสอง
สอง
2ยากไหมเนี่ย
ก็ค่อนข้าง
เห็นการใช้แบบว่าไม่ได้มีข้อไหนนะที่ให้หา a inverse แบบ cofactor ทุกตัวเห็นป่ะมันแค่เอามาใช้เป็นบางส่วนเห็นป่ะ
แล้วป๊อปไอ้ cofactor สูตรคืออะไรนะยังไม่เสร็จเลย
cofactor คือลบ1ลบ1 r บวก c คูณกับ minor rc อ่ะ ทันเปล่า
เอาละ ได้
อ้าวดู คราวนี้เรื่อง operation ของ matrix บ้าง 2A inverse คูณกับ B transpose ขอ B transpose ก่อน B transpose ง่ายเป็นอะไร B transpose เป็นอะไร โชกุนมา B transpose
อืม
ตัวแรกคืออะไรตัวเนี้ย
-1
-1ตัวเนี้ย
ตัวนี้ ลบ
อะไรเร็วๆ
อ๋อ
มันต้อง transpose กันนะมันจะสลับแถวสลับหลักนะ
หนึ่ง
1ตัวต่อไป
ตัวต่อไป <laughs> เป็นสอง
2ตัวเนี้ย
ก็หนึ่ง
1จบแล้วได้ B transpose แล้วชี้ขอ A inverse
ฮะ
A inverse คือสลับแถวแล้วส่วน
อินเวอร์
det A จำได้เปล่าที่บอกว่า AD สลับกันน่ะ
อ๋อ ต้องเปลี่ยนอ่ะนะป๊อป
สลับ อะไรนะ
ต้องเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนแต่เปลี่ยนแบบง่ายๆอ่ะสลับ
สี่
AD ตัวแรกได้
สี่กับหนึ่ง
4 กับ 1 ใส่เครื่องหมายลบที่ CB เป็น
บวกสามกับสอง
2 กับ 3 det A เท่าไหร่หาให้หน่อย det ตัวนี้เท่าไหร่ det อ่ะ
เอเหรอ
สี่กับลบสอง
ลบหก
หนึ่ง
เป็น4คูณขึ้นเป็น6เป็นลบ6แปลว่า det A คือลบ
ลบสอง
2ถูกป่ะ เบล ตัวนี้คือ1ส่วนลบ2ถูกไหม พอตัดปุ๊บก็เหลือลบ1คูณข้างหน้าเฉยๆเอาคูณเบล ไอตัวนี้ขนาดเท่าไหร่
เดี๋ยวขนาดสองสอง
2 2ตัวหลังขนาด
สองสอง
คูณกันได้เปล่า
ได้
ได้ถ้าได้ขนาดเท่ากับ
สองสอง
2 2อ้าวตำแหน่งแรกมาเลยเบลมา1 1มา
คือยังไงตรงนี้งงอ่ะไม่เป็นอะคืนไม่ได้
คูณเมตริกจับ แถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่ง อย่างเงี้ย
แล้วแถวที่สองอ่ะคุณหลักที่สองเนี่ย
ใช่พอ แถวที่หนึ่งหลักที่สองก็เอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สองเอาหนึ่งหนึ่งก่อนเบลมา
สี่ลบหนึ่งเป็นลบสี่
-4บวกกับ
สอง
สอง ชี้
สอง
ขอแถวสองหลักหนึ่งแถวหนึ่งหลักสองตรงนี้
สองบวกลบหนึ่ง ใช่ปะ
ไม่ถูก แถวสองหลักหนึ่งอยู่นี่นี่แถวหนึ่งหลักสองคือตัวนี้คู่กันนี้
สี่บวกหนึ่ง
อะไรนะ
สี่บวกหนึ่ง
มันต้องคูณกันก่อน มันต้องคูณกันก่อน สี่คูณกับ
สอง
สองบวกกับ
สองคูณกับหนึ่ง
สองคูณหนึ่งโชกุนขอแถวสองหลักหนึ่งตรงนี้
ลบสองละหนึ่ง สองลบสาม
-3
บวกสาม
เฮ้ย-3เกิดจากตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
หนึ่ง
หนึ่งเบลสุดท้ายแถวสองหลักสอง
แถวสองหลัก สอง สามเป็นหก
หก
กับหนึ่งเป็นเจ็ด
บวกหนึ่งเป็นเจ็ดจบแล้วอันนี้ได้-2 10 -2 7แต่มีลบคูณอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งเลยเปลี่ยนกลายเป็น2 2 -10 -7 ป่ะ
สอง นี่ต้องหาเด็กต่อปะ
ไม่ต้องแล้วข้อนี้ให้หาเมตริกนี้แหละเนี่ยหาแค่นี้เสร็จแล้ว เห็นวิธีการใช้เปล่า transpose inverse
โอ้ได้ปั๊บ 11 โมงแล้วเย่ เข้าใจ